บทสาธยายธรรม เรื่อง ลักขณสูตร ตอนที่2อวสาน เรื่อง ลักษณะอันประเสริฐ และที่สุดแห่งบุพกรรม ที่มาจากพระสุตตันตปิฎก ทีฆนิกาย ปาติกวรรค เจริญพรญาติโยม ผู้มีศรัทธาในผลแห่งกรรมดีอันไพบูลย์ ในตอนที่แล้ว พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ทรงแสดงมหาปุริสลักษณะในส่วนเบื้องต่ำ ตั้งแต่ฝ่าพระบาทจนถึงพระชานุ พร้อมทั้งบุพกรรมที่นำมาซึ่งลักษณะเหล่านั้น บัดนี้ พระองค์ได้ทรงแสดงลักษณะมหาบุรุษที่เหลืออีก 23 ประการ ซึ่งเป็นลักษณะที่ประณีตและน่าอัศจรรย์ใจยิ่งขึ้นไปอีก พระองค์ได้ทรงแสดงไปโดยลำดับตั้งแต่ ลักษณะที่ 10 มีพระคุยหะเร้นอยู่ในฝัก ลักษณะที่ 11 มีพระชวีวันดุจทองคำ ลักษณะที่ 12 มีพระชวีละเอียด ลักษณะที่ 13 มีพระโลมาขุมละเส้น ลักษณะที่ 14 มีพระโลมาดำสนิทปลายงอนขึ้นเบื้องบน ลักษณะที่ 15 มีพระวรกายตั้งตรง ดุจกายพรหม ลักษณะที่ 16 มีพระมังสะอูมเต็มในที่7แห่ง ลักษณะที่ 17 มีท่อนพระกายเบื้องหน้าเหมือนราชสีห์ ลักษณะที่ 18 มีแผ่นพระปฤษฎางค์เต็ม ลักษณะที่ 19 มีปริมณฑลดุจต้นไทร ลักษณะที่ 20 มีลำพระศอกลมเท่ากัน ลักษณะที่ 21 มีปลายเส้นพระศาสตร์สำหรับรับรสอันเลิศ ลักษณะที่ 22 มีพระหนุดุจคางราชสีห์ ลักษณะที่ 23 มีพระทน40 ซี่บริบูรณ์ ลักษณะที่ 24 มีพระทนเรียบเสมอกัน ลักษณะที่ 25 มีพระทนไม่ห่าง ลักษณะที่ 26 มีพระเขี้ยวแก้วขาวงาม ลักษณะที่ 27 มีพระชิวหาใหญ่และยาว ลักษณะที่ 28 มีพระสุรเสียงดุจเสียงพรหม ลักษณะที่ 29 มีพระเนตรดำสนิทดุจสีดอกอัญชัน ลักษณะที่ 30 มีดวงพระเนตรดุจตาโค ลักษณะที่ 31 มีอุณาโลมบังเกิดณระหว่างพระขนง มีสีขาวอ่อนดุจปุยนุ่น และลักษณะที่ 32 มีพระเศียรดุจประดับด้วยกรอบพระพักตร์ ในแต่ละลักษณะนั้น พระองค์ได้ทรงแสดงถึงบุพกรรม ที่ทรงบำเพ็ญมาอย่างยิ่งยวด และอานิสงส์ที่จะได้รับทั้งในทางโลกและทางธรรมควบคู่กันไปเสมอ ตัวอย่างเช่น ลักษณะที่มีพระฉวีวรรณดุจทองคำ บุพกรรม เพราะทรงเป็นผู้ไม่โกรธ ไม่เคียดแค้น ไม่ให้ความโกรธครอบงำ และทรงให้ทานด้วยผ้าเนื้อดี อานิสงส์ทำให้เป็นผู้ได้เครื่องอุปโภคบริโภคอันประณีต ลักษณะที่มีพระสุรเสียงดุจเสียงพรหม บุพกรรม เพราะทรงเป็นผู้เว้นขาดจากวจีทุจริตสี่ประการ และกล่าวแต่วาจาที่ไพเราะอ่อนหวาน อานิสงส์ทำให้เป็นผู้มีวาจาที่ใครๆก็เชื่อถือและนำไปปฏิบัติตาม ลักษณะที่มีอุณาโลม บุพกรรม เพราะทรงเป็นผู้เว้นขาดจากการพูดเท็จ พูดแต่คำจริง อานิสงส์ทำให้มหาชนทั้งหลายมีคติเป็นไปตามพระองค์ คือดำเนินรอยตามคำสอน เมื่อทรงแสดงมหาปุริสลักษณะ 32 ประการ พร้อมทั้งบุพกรรม และอานิสงส์จบลงโดยสมบูรณ์แล้ว ภิกขุทั้งหลายต่างก็ชื่นชมยินดีในพระภาษิตของพระผู้มีพระภาคเจ้าเป็นอย่างยิ่ง อุปมาที่หนึ่ง การสร้างสุดยอดซุปเปอร์คอมพิวเตอร์ พระวรกายของพระพุทธองค์ เปรียบเสมือนสุดยอดซุปเปอร์คอมพิวเตอร์ที่มีประสิทธิภาพและสมรรถนะสูงที่สุดในจักรวาล มหาปุริสลักษณะ 32 ประการ ก็เปรียบเสมือนคุณสมบัติทางเทคนิค หรือ specifications ที่น่าอัศจรรย์ใจของคอมพิวเตอร์เครื่องนั้น เช่น มีหน่วยประมวลผลที่เร็วที่สุด มีหน่วยความจำมหาศาล มีระบบระบายความร้อนที่สมบูรณ์แบบ ส่วนบุพกรรมบารมีที่ทรงสั่งสมมานั้น ก็คือกระบวนการวิจัยและพัฒนาที่ยาวนาน และทุ่มเทอย่างมหาศาลตลอดแสนกัป ที่พระบรมโพธิสัตว์ได้ทรงเขียนโค้ดแห่งคุณงามความดี ออกแบบสถาปัตยกรรมแห่งศีล สมาธิ ปัญญา และทดสอบระบบด้วยความเพียรอันยิ่งยวด จนกระทั่งสำเร็จเป็นสุดยอดซูเปอร์คอมพิวเตอร์ ที่สามารถประมวลผลสัจธรรมของจักรวาลได้ในที่สุด เรื่องราวในลักขณสูตรนี้จึงเป็นการยืนยันกฎแห่งกรรมที่ชัดเจนที่สุดว่า ผลดีอันเลิศย่อมเกิดจากการกระทำที่ดีอันเลิศเสมอ ในการสาธยายธรรมครั้งต่อไป เราจะศึกษาพระสูตรที่ว่าด้วยวินัยของคฤหัสถ์หรือธรรมนูญชีวิตของผู้ครองเรือน ซึ่งพระพุทธองค์ได้ทรงแสดงโปรดสิงกาลกะคฤหบดีบุตร เรื่องราวอันเป็นประโยชน์อย่างยิ่งนี้ปรากฏอยู่ในสิงกาลกสูตร ก็ขอให้โยมได้ติดตามสดับกันต่อไป ท้ายที่สุดนี้ อาตมาขออำนวยพรให้ญาติโยมทุกท่าน เป็นผู้มีศรัทธาตั้งมั่นในกฎแห่งกรรม ขอจงเป็นผู้หมั่นสั่งสมบุญกุศลกรรมอันดีงาม เพื่อที่ท่านจะได้เป็นผู้มีลักษณะอันเป็นที่รักและเคารพของคนทั้งหลาย และเป็นผู้มีความเจริญทั้งในโลกนี้และโลกหน้า เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้